สวัสดีครับ ผมเชฟอาร์ตนะครับ วันนี้เราจะมาทำ Apple Strudel ครับ Apple Strudel เนี่ยเป็นขนมดั้งเดิมของประเทศออสเตรียครับ ใครได้ทานมัดใจคนทานแน่นอนครับผม มีส่วนผสมดังนี้ครับ Cinnamon แป้งอเนกประสงค์ วอลนัท ไข่ไก่ ลูกเกด ขนมปังป่น น้ำตาล เกลือ น้ำตาลไอซิ่ง และที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ Apple ครับ และเมื่อทำเสร็จหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ Apple Strudel คุณเหมียวครับ เชิญเลยครับ ครับผม ผมทราบดีว่าคุณเหมียวต้องการที่จะมัดใจคนคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
และการที่จะมัดใจคนคนหนึ่ง คุณต้องใช้ฝีมือคุณเป็นคนทำครับ ถูกไหมครับ
ค่ะ
เรามาเริ่มทำตัวแป้งกันก่อนเลย นั่นก็คือการผสมแป้งอเนกประสงค์และไข่เข้าด้วยกันครับ คนให้เข้ากัน ระหว่างที่เรารอแป้งพักอยู่ในตู้เย็น เรามาทำไส้กันครับ
ค่ะ
เริ่มจากการที่เราปอกแอปเปิลครับ คุณเหมียว
คะ
อันนี้แอปเปิลไม่ใช่ฝรั่ง คุณทำเมื่อกี้ปอกฝรั่งครับ
ปอกปอกเปลือก
ปอกเปลือกเฉยๆโอ้โอ้โอ้โหเหมียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้มามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้เอาให้ดูครับทำให้ดู ดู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 อยู่เนาะเหมือนนะ แล้วก็ใช้มีดค่อยๆดึงเข้าหาตัว อืมระวังมือ อืมเอาแอปเปิลใส่กระทะแล้วก็ตั้งไฟได้เลยครับ
ตั้งไฟก่อนหรือว่าใส่แอปเปิลก่อนคะ
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ไม่เป็นไรอืมตั้งไฟ น้ำตาลครับ เดี๋ยวผมหยิบให้นะคุณเหมียวนะอ่า <coughs> ครับผมเกลือนิดนึงครับ เกลือนิดนึงอ่านี่แหละ ผมว่ามันได้ที่แล้วแหละ ปริมาณไส้ขนาดนี้ก็เกือบหมดได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ได้ จากนั้น อืมสวยมาก
เชฟคะแล้วอย่างนี้อบนานไหมคะ
อันนี้ก็จะใช้เวลาอบ
เน็ตหมด เฮ้ย อย่าเพิ่งหมดตอนนี้สิ ทำไงต่ออะ มั้ง